อ่าไหนดูสิคะ โอ้โห น่าทานจังเลย
กินน้ำหนู ทำไมอ่ะ
ไหนอันไหนของใครอันไหนของใคร
อันนี้ของหนู
อวดก่อน
พี่เวย์เค้กของหนู
จ้าใจเย็นอย่าเพิ่งกินนะคะ
เอา
ไหนของมิวนิกอันไหนครับ อืม
อ่า อ่า พี่เวย์ตลอดเลยเหมือน
ตอนนี้พี่เวนิสเรากำลังถ่ายรูปกับศิลปินอยู่นะคะ น้องอะไรคะ
น้องเจโน่
น้องเจโน่อ๋อน้องเจโน่มาทานด้วย น้องเจโน่ อร่อยไหมอ๋อ ยังไม่ได้ทาน อื้อหือเพียบเลยนะ
มาหมด
กี่พันคะเนี่ยทั้งหมดเนี่ย กี่หมื่นแล้ว โอ้โห อ่า เริ่มทานได้แล้ว หนูจะเอาอันไหนก่อนจ้า หูเปล่า หูเปล่า
อืม
อือฮะ
อืมเอาน้ำให้หน่อย อยากกินบาท เปิดให้หน่อย
กินดีๆอะ
รีวิวหน่อย อร่อยไหมคะ
อร่อย
โอ้ยอยากเห็นหนูกินพิกาจูอ่ะ เฮ้ย หูจะหลุดแล้ว เฮ้ย คำเดียวเลยเหรอ
อร่อย
อ๋อ หูปิกาจูหายไปแล้วนะคะตอนนี้ ไง ของพี่นิกอ่ะ สวยเหมือนกันนะ ของพี่เวก็น่าทานสตรอเบอรี่
แล้วของหนูอ่ะ
น่าทานน่ารัก อ่า เป็นไงของพี่เวอร่อยไหม ทานยัง แล้วทานยังไงครับปิดแมส ไหนทำวิธีให้ดูหน่อย พี่นิกอะครับ ของพี่นิกอร่อยไหมครับ หืม
โอ้
ของพี่ลอนดอนข้างในเป็นอะไรอ่ะ
ไส้สตรอเบอรี่
อ๋อ ว้าว
อืม
อ้าวให้ป้าชิมหน่อย ให้ป้าชิมหน่อยเด็ก
มีอะไรมั่ง
ป้าชิมของหนูก่อน
ๆให้ตากล้องชิมหน่อย
กินหูเหรอ
กินถูกไหมเหรอ
กินหูไปหมดแล้ว
เหรอ อ้าวมีแต่หูม้วนอยู่
ข้างในเป็นไส้สตรอเบอรี่
เหรอ
น้ำหนู
เป็นไอติมเหรอ
ดูน้ำหนูสิคะ
เป็นอะไรเป็นไอติมหรือเป็นขนม
เป็นขนม
ดูน้ำหนูสิคะสองสีเลย
ก็อร่อยดีนะ
ว้าวเอ๊ะ แล้วน้ำอันนี้กับน้ำชื่นใจดีของแม่อันไหนอร่อยกว่านะ
น้ำที่จะดีของแม่ค่ะ
อะไรอยู่ใต้อะ ยกก่อน
อ๋อบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ ตอนนี้หนูเป็นแก้วปิกาจูเลยข้าง
ตอนนี้น้องลอนดอนกำลังถ่ายรูปให้ป๊าป๊ากับแม่อยู่นะคะ เย้ตากล้องตัวจิ๋วน่ารักจังเลย อ่า เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ วันนี้พักผ่อนหย่อนใจกันพอแล้วใช่ไหมบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย <laughs> อ่ะตากล้องตากล้อง บ๊ายบายค่ะ